สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ EP ที่ 4 ในรายวิชาอุทยานธรณีสตูล 3 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายกันค่ะ มาพบกับครูหัสนีหัสมา ครูสรชบ้านปากละงูอีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในบทที่ 3 นะคะ เรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดสตูลนะคะ นักศึกษาได้เห็นภาพ2ภาพนี้แล้ว พอจะทราบไหมคะว่ากลุ่มชาติพันธุ์ของจังหวัดสตูลมีกลุ่มใดบ้าง ค่ะในระหว่างที่นักศึกษาได้หาคำตอบนะคะ ว่ากลุ่มชาติพันธุ์ของจังหวัดสตูลเราเนี่ยนะคะมีกี่ประเภทนะคะ เราก็มาดูเรื่องของความหมายของเชื้อชาติกันก่อนนะคะ ก็บอกว่าเชื้อชาติหมายถึงลักษณะชีวภาพของคน ซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนจากรูปพรรณสีผิว เส้นผม และก็ตานะคะ การแบ่งแยกกลุ่มตามลักษณะทางชีวภาพนี้นะคะ มีความสำคัญในสังคมที่สมาชิกในสังคมมาจากบรรพบุรุษที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ อย่างเช่นนะคะ ความแตกต่างระหว่างคนผิวขาวกับคนผิวดำนะคะ ความแตกต่างทางชีวภาพนี้อาจเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความแตกแยกขึ้นได้นะคะ ลักษณะของคนผิวขาวกับคนผิวดำเนี่ยจะเกิดขึ้นในต่างประเทศนะคะ ซึ่งในประเทศไทยเราไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ค่อยพบปัญหานี้สักเท่าไหร่นะคะ ต่อไปเราก็มาทราบความหมายของคำว่าสัญชาติกันต่อนะคะ สัญชาติหมายถึงการเป็นสมาชิกของประเทศใดประเทศหนึ่งตามกฎหมาย โดยมีลักษณะทางชีวภาพและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไป การเป็นสมาชิกนะคะ หมายถึงการเป็นประชาชนของประเทศนั้นๆนะคะ ถ้ามีผู้ที่ยกมาจากที่อื่นนะคะ แล้วก็มาตั้งถิ่นฐานอีกประเทศหนึ่งนะคะ สามารถที่จะโอนสัญชาติได้นะคะ ผู้ที่เปลี่ยนแปลงสัญชาติ คือผู้ที่เปลี่ยนแปลงฐานะจากการเป็นสมาชิกอีกประเทศหนึ่งมาเป็นสมาชิกอีกประเทศหนึ่งนั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนคำว่าชาติพันธุ์ที่ครูได้กล่าวไปแล้วข้างต้น นักศึกษาทราบความหมายหรือเปล่าคะ เรามาดูความหมายไปพร้อมๆกันนะคะ ชาติพันธุ์หมายถึงการมีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ภาษาพูดเดียวกัน และเชื่อว่า สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษกลุ่มเดียวกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักศึกษาได้คำตอบแล้วยังเอ่ย ว่ากลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดสตูลมีกี่กลุ่ม เรามาดูพร้อมๆกันก็ได้นะคะ กลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดสตูลมี2กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกได้แก่กลุ่มชาติพันธุ์มานิ และกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลหรืออุรักราโวยนั่นเองค่ะ เรามาเรียนรู้กันกลุ่มแรกกันก่อนนะคะ ก็คือกลุ่มชาติพันธุ์มานิค่ะ มานินะคะเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมของชาติพันธุ์ย่อยของเผ่านิกริโต อาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มย่อยประมาณ 20-30 คน กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่ป่าเขาในภาคใต้ แถบจังหวัดพัทลุง ตรัง สตูล และยะลาค่ะ มานิจะมีนิสัยใจคอ สติปัญญา และมีวิถีชีวิต คล้ายคลึงกับชนเผ่านิกรอยแถบแอฟริกานะคะ และมีลักษณะทางกายภาพคือมีผมหยิกติดหนังศีรษะ ผิวดำคล้ำ มีจมูกแบนกว้าง มีริมฝีปากหนา ฟันซี่โต ใบหูเล็ก มีตะโพกแฟบ มีรูปร่างสันทัดสูงประมาณ 140-150 เซนติเมตรค่ะ ผู้หญิงจะมีลักษณะร่างกายเล็กกว่าผู้ชายนะคะ แต่มีความแข็งแรงมาก ชาวมานิมีอุปนิสัยร่าเริง ชอบดนตรีและเสียงเพลงค่ะ แต่เขาจะกลัวคนแปลกหน้า แต่เมื่อคุ้นเคย เขาจะยิ้มง่ายและพูดคุยอย่างเปิดเผยนะคะ มานิเกลียดการดูถูกเหยียดหยาม มานิชอบพูดตรงไปตรงมาไม่มีเล่ห์เหลี่ยม แต่ละกลุ่มมีการไปมาหาสู่เยี่ยมเยียน และมีการนับเครือญาติที่อยู่ตามถิ่นต่างๆด้วย ปัจจุบันยังมีชาวมานิหลายกลุ่ม อาศัยในเขตป่าเทือกเขาบรรทัดและเทือกเขาสันกาลาคีรีในภาคใต้ของประเทศไทย ในจังหวัดสตูล พบมานิในเขตอำเภอทุ่งว่า อำเภอมะนัง และอำเภอละงูค่ะ ต่อไปเรามาดูการตั้งถิ่นฐานของมานินะคะ การตั้งถิ่นฐานของมานินะคะ มานิจะเลือกทำเลที่อยู่อาศัยในภูมิประเทศที่เป็นป่าเขา มีลำธารหรือน้ำตกอยู่ไม่ไกลจากเพิงพัก มีสัตว์ป่าและพืชอาหาร อย่างเช่น เผือก มัน อุดมสมบูรณ์ เพิงพักหรือบ้านของมานิจะเรียกว่าทับ มีลักษณะเป็นเพิงหมาแหงนตามลักษณะรูปนะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นการพักผ่อนนอนหลับของชาวมานินะคะ ชาวมานิจะให้ความสำคัญกับเท้าเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าการหาอาหารมาประทังชีวิตในแต่ละวันก็เพราะก็ใช้เท้าในการเดินไปหาอาหารนะคะ เขาจึงมีวิธีนอนก็คือเอาหัวออกข้างนอก แล้วก็เอาเท้าไว้ข้างในนะคะ เพราะนะคะถ้าเกิดมีเหตุอันตรายหรือมีเหตุอะไรที่เข้ามาใกล้เขานะคะ ถ้าเอาหัวออกข้างนอกเขาจะรู้สึกตัวเร็วนะคะ ภาษาและการสื่อสารของชาวมานินะคะ ชาวมานิจะมีภาษาเป็นของตัวเองนะคะ ภาษาที่เขาใช้ก็คือภาษาแตนแอนซึ่งใช้ในแถบจังหวัดพัทลุงตรังและจังหวัดสตูลค่ะ สำหรับอาหารการกินของชาวมานินะคะ มานิจะกินอาหารที่หาได้จากธรรมชาติค่ะ ซึ่งเขาหาอาหารมาเอง แต่เขาไม่นิยมการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์นะคะ อาหารหลักก็คือหัวเผือก หัวมัน ผลไม้ตามฤดูกาล หน้าที่หาอาหารเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องช่วยกันนะคะ ผู้หญิงและเด็กจะหาเผือกหามัน และผลไม้ใกล้ๆทับ ส่วนผู้ชายจะออกหาอาหารจำพวกสัตว์ป่า เนื้อสัตว์ป่าได้แก่ เนื้อกวาง เก้ง หมูป่า ปลา ตะพาบน้ำ เต่า แต่มานิจะไม่ทานเนื้องู เนื้อช้าง และเสือนะคะ ส่วนหน้าที่ปรุงอาหารจะเป็นหน้าที่ของผู้หญิงค่ะ สำหรับยารักษาโรคของชาวมานินะคะ เขาจะนิยมใช้ยาสมุนไพรนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ในกลุ่มมานิจะมีหมอประจำอยู่2คนด้วยกัน ก็คือหมอผู้หญิงและก็หมอผู้ชาย ซึ่งหมอผู้หญิงนะคะ จะเป็นหมอที่มีหน้าที่ทำคลอดให้กับชาวมานิ ส่วนหมอผู้ชายจะมีหน้าที่รักษาโรคทั่วไปนะคะ สำหรับสิ่งประดิษฐ์ของชาวมานินะคะ <coughs> เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มาจากภูมิปัญญานะคะ เป็นอาวุธประจำกายของชาวมานิที่ใช้ในการล่าสัตว์ค่ะ สิ่งประดิษฐ์ที่เห็นอยู่ในภาพนะคะ เรียกว่ากระบอกตุด เป็นอาวุธประจำกายของมานิที่ผู้ชายทุกคนต้องมีติดตัวตลอดเวลาค่ะ กระบอกตุดนี้นะคะ ใช้เป็นเครื่องมือในการล่าสัตว์ และเป็นอาวุธป้องกันตัวของมานิที่เป็นผู้ชายค่ะ กระบอกตุดใช้โดยการยิงลูกดอกนะคะ โดยทำมาจากไม้ไผ่ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไม้ซางค่ะ สำหรับการแต่งกายของชาวมานินะคะ ในอดีตกับปัจจุบันมีความแตกต่างกันมากนะคะ ซึ่งในอดีตชาวมานิแต่งกายโดยใช้ใบไม้แล้วก็เปลือกไม้ในการนุ่งห่มนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ มานิได้รับวัฒนธรรมการแต่งกายของสังคมชาวเมือง มีการสวมเสื้อ ผู้หญิงมีการนุ่งสโรงหรือนุ่งกระโปรง ส่วนผู้ชายนะคะ จะนุ่งสโรงผ้าขาวม้า หรือไม่ก็ใส่กางเกงค่ะ และมีการสวมรองเท้ากันนะคะ เหมือนชนชาวเมืองทั่วไป สำหรับวิธีการหาคู่ของชาวมานินะคะ ชาวมานิจะไม่แต่งงานกันเองนะคะ พวกเขาจะเดินทางไปหาคู่ที่อื่น โดยการคำนวณวันสุกของผลไม้ในป่า ช่วงไหนผลไม้สุกก็จะได้เจอกัน และก็จะได้ครองคู่กันค่ะ และในทุกวันนี้นะคะ ชนเผ่ามานิได้ทำบัตรประจำตัวประชาชนกันแล้วนะคะ และยังมีบัตรสวัสดิการการรักษาพยาบาลอีกด้วยค่ะ และในปัจจุบันนะคะ ได้มีหน่วยงานเข้ามาส่งเสริมและสนับสนุนให้ชาวมานิได้อ่านออกเขียนได้อีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ นักศึกษาได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ นักศึกษาอย่าลืมทำแบบวัดความรู้ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รายวิชาอุทยานธรณี 3 นะคะ วันนี้จะเป็นแบบวัดความรู้หมายเลข 49 นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งให้ครูประจำกลุ่มด้วยนะคะ วันนี้ครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ